ตอ
ตอตอตอไม้เอกต่อ
ตอตอตอไม้เอกต่อ
ตอตอตอไม้โทต้อ
ตอตอตอไม้โทต้อ
บอบอ
บอบอ
บอบอบอไม้เอกบ่
บอบอบอไม้เอกบ่
อออ
อออ
ออออไม้โทโอ
อออออไม้โทอ
ขอขอ
ขอขอ
ขอขอขอไม้โทข้อ
ขอขอขอไม้โทข้อ
งอ งอ
งองอ
งององอไม้โทงอ
งององอไม้โทงอ
งอององอไม้โทงอ
งอ
งอองอ
งอองอ
งอไม้โทงอ
ไม้โทงอ
พออพอ
พอพอ
พออพอพอไม้เอกพ่อ
พอพอพอไม้เอกพ่อ
รอรอรอไม้เอกล่อ
รอรอรอไม้เอกล่อ
รอรอรอไม้โทรอ
รอรอรอไม้โทรอ
งอองอ
งองอ
งององอไม้โทงอ
งององอไม้โทงอ
คอคอ
คอคอ
ปอปอ
ปอปอ
ปอปอปอไม้โทปอ
ปอปอปอไม้โทปอ
สอสอ
สอสอ
สอสอสอไม้เอกสอ
สอสอสอไม้เอกสอ
จอจอ
จอจอ
จอจอจอไม้เอกจอ
จอจอจอไม้เอกจอ
จอจอจอไม้โทจอ
จอจอจอไม้โทจอ
จอไม้โทจอ
ไม้โทจอ
ทอทอ
ทอทอ
ทอทอทอไม้เอกท่อ
ทอทอทอไม้เอกท่อ
ทอทอทอไม้โททอ
ทอทอทอไม้โททอ
รออัวรัวรัวไม้โทรั้ว
รออัวรัวรัวไม้โทรั้ว
ตออัวตัว
ตออัวตัว
ตัว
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 ตออัวตัว
ตออัวตัว
ฝออาฝา ชออีชี ฝาชี ฝออาฝา
ฝออาฝา
ชออีชี
ชออีชี
ฝาชี
ฝาชี
ต่อไปค่ะ อันนี้ภาพอะไรลูก ภาพอะไร มีดใช่ไหม อันนี้ มออีมี มีดอมีด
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 โอเคค่ะ เดี๋ยวนะคะ ไปค่ะ มออามะ ฟอยไฟ มะไฟ มออามะ ฟอยไฟ
ฟอยไฟ
มะไฟ
มะไฟ
ต่อไปค่ะ ทอเอาเทา
ทอเอาเทา
ต่อไปค่ะ ผออาผา ผักก็ผัก
ผออาผา ผักก็ผัก
มออีมี มีดอมีด
มออีมี มีดอมีด
โอเคค่ะ นออานะ
นออานะ
ต่อไปค่ะ ดออัวดัว ดัวยอดวย ดวยไม้โทด้วย
ดออัวดัว ดัวยอดวย ดวยไม้โทด้วย
เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะ รอเอาเรา รอไม้เอกเล่า
รอเอาเรา รอไม้เอกเล่า
กอเอาเกา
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 ออัวอัว อัวนออ้วน
ออัวอัว อัวนออ้วน
ต่อไป หอโอหัว หัวดอหวด
หอโอหัว หัวดอหวด
เก่งมากค่ะ ต่อไป ตอเอเตะ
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 ขอเอาเขา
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 ไล่เละ
ลอยเอะเละ
ต่อไป รูปอะไร
นี่
รูปมีด
หออูหู
หออูหู
รออูรู
รออูรู
ยออูยู
โยยู
ทออูทู
ทออูทู
จออูจู จูงอจุง
เจาจูจูมาจุม
ยูงอจุง
จูงอจุง
ยออูยู ยูงอยุง
ยออูยูยูมายุง
ยูงอยุง
ยูงอง
สออูสู สูงงอสูง
จออูสูสูงอสูง
จออูจู จูนอจุน
จออูจูจูนอจุน
ดออูดู ดูนอดุน
ดออูดูดูนอดุน
ตออูตู ตูนอตุน
ตออูโตโตโตต้น
ตูนอตูน
ตูนอต้น
ทออูทู ทูนอทุน
ทออูทูทูนอทุน
ทุน
ทุน
นออูนู นูนอนุน
นออูนูนูนอนน
พออูภู พูนอพุน
ฟออูฟูฟูนอฟุน
พออูภู พูนอพูน
พออูภูพูนอพุน
จออูจู จูมอจุม
จออูจูจูมาจุม
ทออูทู ทูมอทุม
ทออูทูทูมาทุม
ยออูยู ยูงอยุง
ยอยูยูงอยุง
สออูสู สูงอสูง
สอสูสูงอสูง
จออูจู จูนอจุน
จอจูจูนอจุน
ดออูดู ดูนอดุน
ดออูดูดูนอดุน
ตออูตู ตูนอตุน
ตออูตูตูนอตุน
ทออูทู ทูนอทุน
ทอทูทูนอทุน
นออูนู นูนอนุน
นออูนูนูนอนุน
พออูภู พูนอพุน
ฟอภูพูนอพุน
จออูจู จูมอจุม
จอจูจูมาจุม
ทออูทู ทูมอทุม
ทอทูทูนอทุม
บออูบู บูมอบุม
บออูบูบูมอบุม
ปออูปู ปูมอปุม
ปอปูปูมอปุม
ถออูถู ถูกอถูก
ถอถูถูก็ถูก
ลออูลู ลูกอลูก
ลออูลูลูกอลูก
ขออูขู ขูดอขูด
ขอขูขูดอขูด
ออูสู สูดอสุ ขออูขู
ขอขู
ถออูถู
ถออูถู
หออูหู
หออูหู
รออูรู
รออูรู
ยออูยู
ยออูยู
ทออูทู
ทออูทู
จออูจู จูมอจุม
จออูจู จูมอจุม
ยออูยู ยูงอยุง
ยออูยู ยูงอยุง
สออูสู สูงอสูง
สออูสู สูงอสูง
จออูจู จูนอจุน
จออูจู จูนอจุน
ดออูดู ดูนอดุน
ดออูดู ดูนอดุน
ตออูตู ตูนอตุน
ตออูตู ตูนอตุน
ทออูทู ทูนอทุน
ทออูทู ทูนอทุน
นออูนู นูนอนุน
นออูนู นูนอนุน
พออูภู พูนอพุน
พออูภู พูนอพุน
จออูจู จูมอจุม
จออูจู จูมอจุม
ทออูทู ทูมอทุม
ทออูทู ทูมอทุม
บออูบู บูมอบุม
บออูบู บูมอบุม
ปออูปู ปูมอปุม
ปออูปู ปูมอปุม
ถออูถู ถูกอถูก
ถออูถู ถูกอถูก
ลออูลู ลูกอลูก
ลออูลู ลูกอลูก
ขออูขู ขูดอขูด
ตอโอตู
ตอโอโต
อโอโอ
อโอโอ
ขอโอขู
ขอโอขู
ถอโอถู
ถอโอถู
หอโอหู
หอโอหู
ผอโอผู
ผอโอผู
ชอโอฉุ
ชอโอฉุ
สอโอสู
สอโอสู
คอโอคู
คอโอคู
มอโอมู
มอโอมู
นอโอนู
นอโอ
ทออูทู
ทอโท
ยออูยู
ยอโย
กออูกูกุงอกุง
กอโกกงกง
จออูจูจุงอจุง
จอโจจงจง
ดออูดูดุงอดุง
ดอโดดงดง
ตออูตูตุงอตุง
ตอโตตงตง
ปออูปูปุงอปุง
ปอโปบงปง
ขออูขูขงอขง
ขอโขขงขง
ชออูฉูชงอฉุง
โฉโฉชงโฉ
พออูคูคงอคง
โคโคคงคง
ทออูโททงอทง
ทอโททงทง
ยออูโยยงอยง
โยโยยงยง
มอโอโมมงอมง
โมโมมง
ดีมาก หออูหูหงอหง เยี่ยมมาก
ทออูทู
เก่งมาก จออูจูจุงอจุง
จออูจูจุงจุง
ยออูยูยุงอยุง
จออูยูยุงยุง
ทออูสูสูงอสูง
สออูสูสูงสูง
จออูจูจูนอจุน
จออูจูจูจุน
ดออูดูดูนอดุน
ดออูดูดูดุน
ตออูตูตูนอตุน
ตออูตูตูนตุน
ทออูทูทูนอทุน
ทออูทูทูนทุน
นออูนูนูนอนุน
นออูนูนูนนุน
พออูภูภูนอพูน
พออูภูภูนพูน
จออูจูจุมอจุม
จออูจูจูมจุม
ทออูทูทูมอทุม
ทออูทูทูมทุม
บออูบูบูมอบูม
บออูโบโบโบบม
ปออูปูปูมอปุม
ปออูโบโบมปุม
ทออูถูถูกอถูก
โถโถถูกก็ถูก
ลออูลูลูกอลูก
โลโลโลก็โล
ขออูขูขูดอขูด
ขอโขขอดอขูด
ทออูสูสูดอสูด
ปู
ออูอู
ออูอู
ขออูขู
ขออูขู
ทออูถู
ขออูถู
หออูหู
หออูหู
รออูรู
เรารู
จออูยู
ยอยู
ทออูทู
ทออูทู
จออูจูจูงอจุง
จอจูจูจุง
ยออูยูยุงอยุง
ยอยูยูยุง
ทออูสูสูงอสูง
สูสูสูงสูง
จออูจูจูนอจุน
จูจูจูจุน
ดออูดูดูนอดุน
ดูดูดูดุน
ตออูตูตูนอตุน
ตอตูตูตุน
ทออูทูทูนอทุน
ตอทูทูทุน
นออูนูนูนอนุน
นอนูนานุน
พออูภูภูนอพูน
พอปูปูนพูน
จออูจูจูมาจุม
จอจอจูจูมาจุม
ทออูทูทูมาทุม
ทอทูทูมาทุม
บออูบูบูมาบุม
บอบูบูบุม
ปออูปูปูมาปุม
ปอปูปูมาปุ่ม
ทออูถูถูก็ถูก
ทอถูถูก็ถูก
ลออูลูลูก็ลูก
ลาลู
มาจุมขออูขูขูดอกยาอูยูยุงอยุง
โยยูยูยู
ทออูสูสูงอสูง
โอสูสูงสูง
จออูจูจูนาจุน
โตจูจูนจุน
ดออูดูดูนอดุน
ดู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 ดุน
ตออูตูตูนอตุน
โตตูตูนตุน
ทออูทูทูนอทุน
ทูทออูทูทูนทุน
นออูนูนูนอนุน
โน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 
พออูภู พูนอพูน
โพโพ พูนอพูน
จออูจู จุมอจุม
จออูจู จุมอจุม
ทออูทู ทุมอทุม
ทออูทู ทุมอทุม
บออูบู บูมอบุม
บออูบู บูมอบุม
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 ปออูปู ปูมอปุม
ปอปู ปูมอปุม
ผออูถู ถูกอถู
ผออูถู ถูกอถู
ลออูลู ลูกอลุ
ลออูลู ลูกอลุ
ขออูขู ขูดอขุด
ขออูขู ขูดอขุด
สออูสู สูดอสุด
สออูสู สูดอสุด
รออูรู รูดอรุด
รออูรู รูดอรุด
จออูจู จูบอจุ
จูโจ จูบอจุ
สออูสู สูบอสุ
สออูจู สูบอสุ
ยออูยู ยูงอยุง
ยอยู ยูงอยุง
สออูสู สูงอสูง
สออูสู สูงอสูง
จออูจู จูนอจุน
จออูจู จูนอจุน
ดออูดู ดูนอดุน
ดออูดู ดูนอดุน
ตออูตู ตูนอตุน
ตออูตู ตูนอตุน
ทออูทู ทูนอทุน
ทออูทู ทูนอทุน
นออูนู นูนอนุน
นออูนู นูนอนุน
พออูพู พูนอพูน
พออูพู พูนอพูน
จออูจู จูมอจุม
จออูจู จูมอจุม
ทออูทู ทูมอทุม
ทออูทู ทูมอทุม
บออูบู บูมอบุม
บออูบู บูมอบุม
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 ปออูปู ปูมอปุม
ปอปู ปูมอปุม
ผออูถู ถูกอถู
ผออูถู ถูกอถู
ลออูลู ลูกอลุ
ลออูลู ลูกอลุ
ขออูขู ขูดอขุด
ขออูขู ขูดอขุด
สออูสู สูดอสุด
สออูสู สูดอสุด
รออูรู รูดอรุด
รออูรู รูดอรุด
จออูจู จูบอจุ
จูโจ จู
สออูปู สออูสู สูบอสุ
ออูอู
ออูอู
ขออูขู
ขออูขู
ถออูถู
หออูถู
หออูหู
หออูหู
รออูรู
รออูรู
ยออูยู
ยออูยู
ทออูทู
ทออูทู
จออูจู จูงอจุง
จออูจู จูงอจุง
ยออูยู ยูงอยุง
ยออูยู ยูงอยุง
สออูสู สูงอสูง
สออูสู สูงอสูง
จออูจู จูนอจุน
จออูจู จูนอจุน
ดออูดู ดูนอดุน
ดออูดู ดูนอดุน
ตออูตู ตูนอตุน
ตออูตู ตูนอตุน
ทออูทู ทูนอทุน
ทออูทู ทูนอทุน
ขออูขู
ขออูขู
ถออูถู
หออูถู
หออูหู
หออูหู
รออูรู
รออูรู
ยออูยู
ยออูยู
ทออูทู
ทออูทู
ดังๆ เลยนะลูก จออูจู จูงอจุง
จออูจู จูงอจุง
ยออูยู ยูงอยุง
ยออูยู ยูงอยุง
สออูสู สูงอสูง
สออูสู สูงอสูง
ดีมากลูก จออูจู จูนอจุน
จออูจู จูนอจุน
ต่อไป ดออูดู ดูนอดุน
ดออูดู ดูนอดุน
ตออูตู ตูนอตุน
ตออูตู ตูนอตุน
ดีมากลูก ทออูทู ทูนอทุน
ทออูทู ทูนอทุน
นออูนู นูนอนุน
นออูนู นูนอนุน
พออูภู พูนอพูน
พออูภู พูนอพูน
จออูจู จูมอจุม
จออูจู จูมอจุม
ทออูทู ทูมอทุม
ทออูทู
ออูอู
ออูอู
ขออูขู
ขออูขู
ถออูถู
ถออูถู
หออูหู
หออูหู
รออูรู
รออูรู
ยออูยู
ยออูยู
ทออูทู
ทออูทู
จออูจู จูงอจุง
จออูจู จูนอจุง
จูงอจุง
จูนอจุง
จูงอจุง
จูนอจุง
จูงอจุง
จู งอจุง
เจ้าเสาเยายูยูงอยุง
ยอยูยูนอยุง
ยูงอยุง
ยูงอยุง
เสาอูสูสูงอสูง
สอสูสูนอสูง
สูงงอสูง
สูงงอสูง
เจ้าอูจูจูนอจุน
จอจูจูนอจุน
ดาอูดูดูนอดุน
ดอดูดูนอดุน
ตาอูตูตูนอตุน
ตอตูตูนอตุน
ทาอูทูทูนอทุน
ทอทูทูนอทุน
นออูนูนูนอนูน
นอนูนอนอนน
พออูฟูฟูนอฟูน
ปอปูปูนอปุน
เจ้าอูจูจูมอจุม
จอจูจูนอจุน
ทาอูทูทูมอทุม
ทอทูทมอทม
บาอูบูบูมอบูม
บอบูบูนบุม
บาอูปูปูมอปูม
ปอปู
ตอโอโต อโอโอ ขอโอโข ถอโอโถ นอ
หอ
หออูโห
หอโอโหลูก
หอโอโห ขอโอโข ชอโอโฉ สอโอโส คอโอโค มอโอโม นอโอโน ทอโอโท รอโอยาโอโย
กอโอโกโกงอกง
กอโอโกโกงอกงจอโอโจจงอจง ดอโอโดดงอดง ตอโอตอตงอตง ปอโอปอปงอปง ขอโอขอขงอขงชอโอชอชงอชง คอโอคอคงอคง
สุดยอดกางอกาง
ทอ โอทอทงอทง
จออาจาจางอจาง
จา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 งอกัง
จางอจาง
จางอกัง
ชี้เลยไม่ต้องกลัวมันไม่กัด บออาบาบางอบาง
บาบามอมัง
บางอบาง
บางมอมัง
บางอบาง
บางมอมัง
บางอบาง
บางงอบาง
ขออาขา
ขออาขา
ขางอขาง
ขาขา
สออาสา
สออาสา
สางอสาง
สางอสาง
โหอาหา
หาหา
หางอหาง
หาหาง
วออาวา
วาวา
วางอวาง
วาวา
ทออาทา
ทาทา
ทางอทาง
ทางอ
นออานา
นา
นางอนาง ยออายา
ยายา
ยางอยาง
ยางอยา
จออาจา
ออู
ออูอูจานอจานขออูขู
ขออูขู
ทออูถู
ขออูถู
หออูหู
หออูหู
รออูรู
รออูรู
ยออูยู
ยออูยู
ทออูทู
ทออูทู
จออูจูจูงอจุง
จออูจูจูงอจู
จออูจูจูงอจุงจออูสูสูงอสูง จออูจู จูนอจุน
จออูจู จูนอจุน
ดออูดู ดูนอดุน
ดออูดู ดูนอดุน
ทออูตู ตูนอตุน
ทออูตู ตูนอตุน
ทออูทู ทูนอทุน
ทออูทู ทูนอทุน
นออูนู นูนอนุน
นออูนู นูนอนุน
พออูภู พูนอพูน
พออูภู พูนอพูน
จออูจู จูมอจุม
จออูจู จูมอจุม
ทออูทู ทูมอทุม
ทออูทู
บออูบู บูมอบุม
บออูบู บูมอบุม
ปออูปู ปูมอปุม
ปออูปู ปูมอปุม
ถออูถู ถูกอถูก
ถออูถู ถูกอถูก
ลออูลู ลูกอลูก
ลออูลู ลูกอลูก
ขออูขู ขูดอขูด
ขอ